สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัฟนันทิมาสาและตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมปีที่4/4ครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวคอมพิวเตอร์ของผมครับผม โอเค เริ่มที่สเปคคอมเลยนะ สเปคคอมก็ การ์ดจอจะเป็น GTX Titan GeForce GTX Titan นะครับผม แล้วก็เมมบอร์ดจะเป็น Maximum V2 Formula ส่วน Water Cooling เป็นระบบปิดของ Corsair นะฮะ แล้วก็จะมี SSD การ์ด 1 ตัว แล้วก็ฮาร์ดดิสก์1ตัวนะฮะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น Power Supply ฮะ แล้วก็พัดลมจะมี 12 ตัวครับผม ในคอมเครื่องนี้นะ โอเค ก็หมดแค่นี้ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะมีจอคอม 2 จอนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดของ Razer Black Widow Chroma เมาส์เป็นของ Razer DeathAdder Chroma นะฮะ จอเป็นของ Acer นี่ก็ของ Samsung นะฮะ เครื่องนี้ก็ไว้ นู่นนี่นั่นแหละ โอเคครับผม นะฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ